สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า ค่ะก็มาดูกันนะคะว่าคุณเลมโบได้อะไรเข้าบ้านมาบ้างค่ะ หลังจากที่เราเดินทางไปทานอาหารเอเชียกับลูกชายนะคะขากลับก็แวะห้างค่ะ อันนี้คือหมูสับ balansfläsk balansfläsk with grädde ครีมเค้ก โคคาโคล่าแล้วก็ julmust เป็นน้ำดื่มสำหรับ เทศกาลคริสต์มาสค่ะ kålrot ค่ะ หัวผักไอเบคอน citron มะนาว Hyacint ก็คือ ดอกไม้ แบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ เป็นดอกไม้สำหรับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ Tjock julrevben ก็คือเป็น ซี่โครงที่เนื้อหนาแล้วเขาก็อบด้วยน้ำผึ้งหรือว่าขิงค่ะ Kaffe กาแฟ salt เกลือค่ะ Majkaka ไม้คือข้าวโพดนะคะ kaka ก็เหมือนกับพวกคุกกี้ พวกเค้ก ที่อบ กรอบๆพวกนี้ค่ะ Jasminris ข้าวหอมมะลิ Banan นะกล้วย Clementin ส้ม ได้มาอีกแล้วนะคะ Grönkål คะน้าใบหยิกหรือว่าผักเคล ในถุงนี้มี 3 กิโลกรัมนะคะ Grönkål påse 3 กิโลกรัมก็คือ ผักคะน้าใบหยิกในถุง 3 กิโลค่ะ อันนี้เป็น macka หรือว่าพวกขนมปังแดงค่ะ เป็นขนมปังที่ทานในเทศกาลคริสต์มาสค่ะ อาหารยูลหรืออาหารคริสต์มาสก็ขาดสิ่งนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ Julskinka skinka ก็เป็นเหมือนกับ สะโพกหมูเนื้อหมูที่เขาเอามาต้ม ค่ะ ลักษณะ ของเขาก็จะคล้ายๆกับ แฮมค่ะ แต่ว่าเป็นเนื้อสะโพกหมูที่เขามาต้ม ใส่เครื่องเทศของที่นี่ อันนี้เป็นอาหารที่สำคัญที่สุดในเทศกาลคริสต์มาสค่ะ สุขภาพกายดี สุขภาพจิตก็ดี นี่ก็คือผักเหมือนเดิมค่ะ ต้นเดียวก็จัดได้หลายเมนูเลยค่ะ นี่เดี๋ยวคุณแลมโบ้ เตรียมจะ ทำอาหารยูนด้วยแหละค่ะทำอาหารคริสต์มาสด้วยค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอน ถนอมอาหารนะคะหรือว่าแปรรูปค่ะ หมูบดผักกาดหอมก็เตรียมแยกเดี๋ยวเอาเข้าช่องฟิต ค่ะ คะน้าใบหยิก ลวกน้ำเกลือแค่ผ่านน้ำร้อนเท่านั้นนะคะเขาก็จะคงกรอบอยู่เหมือนเดิมจ้ะ ก็ เดี๋ยวเตรียมแพ็คเข้าตู้แช่เหมือนกันจ้ะ คือการถนอมอาหารนะคะ ทีนี้หมูบดมันเยอะค่ะผักกาดหอมก็เลยแยกมาทำเป็นแหนมบ้างค่ะในส่วนผสมของแหนมผักกาดหอมไม่ได้มีอะไรมากนะคะตามสูตรของแม่เลยค่ะ มีกระเทียมข้าวสุกจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะแล้วก็เกลือเท่านั้นเองค่ะแต่แม่สอนว่าคั้นให้เปรี้ยวคามือค่ะ กระเทียมก็ พอประมาณนะคะข้าวสุกก็พอประมาณค่ะแต่เกลือนี่จะต้องให้พอดีนะคะ เค็มไปก็นาน เปรี้ยวและไม่อร่อยค่ะถ้า อ่อนเกลือก็จะโตค่ะมีกลิ่นแต่เปรี้ยวเร็วค่ะก็ต้อง ทำให้พอดีค่ะ คั้นให้เปรี้ยวคามือนะคะ คั้นให้จน เนื้อเขาเหนียวปั้นได้เลยค่ะ แม่บอกว่าเวลาคั้นเปรี้ยวคามือแล้วมัน จะมีกลิ่นหอมๆเหมือนแหนมเลยค่ะ ถ้าคิดว่าคั้นพอดีแล้วเราก็ลองชิมหรือว่าแตะปลายลิ้นได้นะคะความเค็มของเกลือจ้ะ กระเทียมและข้าวสุกมันจะทำให้เปรี้ยวนะคะจะสร้างยีสต์ ปกติเวลาทำแหนมผักกาดหอมจะใช้ เนื้อหมู หมูเนื้อแดงแล้วก็สับเอานะคะ แต่วันนี้ เป็นหมูบดเพราะว่าเรามีหมูบดเยอะค่ะ ก็อยากจะทำลูกชิ้นด้วย แต่ว่าคุณแลมโบ้เขามีลูกชิ้นของที่นี่แล้วค่ะช่วง คริสต์มาสก็คือเชิดบุญหลา หรือว่ามิสบอลนะคะ คั้นนานแล้วค่ะเนี่ย เขาเริ่มเหนียวไง <laughs> เริ่มเหนียวค่ะ ปั้นแบบว่าปั้นได้แบบแน่นเลยค่ะ กลิ่นออกแล้ว นี่คือเราคั้น ให้เป็น ให้เปรี้ยวนะ เขาจะไม่ติดมือค่ะ เกลี้ยงกลม ปั้นให้แน่นนะ เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ไม่ซีเรียส กลมจะเหลี่ยมจะยาวจัดไปเลยค่ะ เราไม่มีใบตองนะคะ เดี๋ยวเราจะ ห่อด้วยถุงพลาสติก เกลี้ยง ไม่ติดมือจ้ะ เดี๋ยวมาห่อแหนมง่ายๆกันนะคะ ผักกาดหอมใช้ถุงพลาสติกจ้ะ เพราะว่าใบตองมันแพงเนาะ ใบตองมันแพงค่ะ อยู่ต่างแดน เสียงอาจจะดังนิดนึงค่ะ ปลายถุงเขาแหลมๆนี่นะคะ เราก็จะ เอาหมูเข้าไปด้านใน แต่ก็ไม่ซีเรียส ถึงจะมีลมบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาเรารัดแบบนี้นะคะ หมุน หมุนแล้วมันจะตึงของมันเองค่ะ บิดเป็นเกลียวค่ะ ผักกาดหอมทำให้ดูบ่อยละ แต่ก็สำหรับท่านที่ ติดตามมาใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้ชมคลิปการทำแหนม แล้วก็ห่อด้วย ถุงพลาสติกตามด้วยสกอตเทปค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ สกอตเทปเราจะติด แต่ผักกาดหอมชอบติดตามยาวแบบนี้นะคะ ให้มันไป ให้มันอยู่ด้านหลังนะคะ ไอ้ส่วนที่เป็น ขอบถุงนะคะ เราก็จะโชว์ด้านนี้ ถ้าใครมีพริกก็จะใส่ด้านโชว์นะคะ แต่อย่าถามหา พริกสดของผักกาดหอมนะคะ เพราะไม่มีค่ะ จงมองในสิ่งที่เรามีค่ะ อย่าได้ถามหาในสิ่งที่เราขาด เพราะว่า อยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะ หาลำบาก มันจะ ตึงมากค่ะ มันจะ เวลามันไอตัวยีสต์มันทำงานอะตัวรสเปรี้ยวมันออกนะคะ ถุงนี่แทบแตกเลยค่ะ เวลาแกะถุงเวลาจะทานเนาะ น้ำเปรี้ยวกระเด็นเลยล่ะ ปลายถุงก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้ามันยาวไปก็ตัดออกค่ะ ตัดออก เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ ด้านมุมที่มันเป็นมุมอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ สกอตเทปเนี่ยเวลามันเปรี้ยวแล้วยิ่งตึงยิ่งแน่นนะคะ มันไม่มีหลุดค่ะ แกะนี่เวลาเราจะทานแกะไม่เจอเลยค่ะ ผักกาดหอมใช้กรรไกรตัดนี่แล้วก็ กินเลยค่ะ เห็นไหม ตึง แล้วเราก็ได้แหนมแบบนี้นะคะ เวลาห่อแหนมก็นึกถึงใบตองที่บ้านนะ ห่อกับใบตองแม่บอกว่ามันหอมค่ะ แต่ถ้าเรามัน หายากเราก็ดัดแปลงได้จ้ะ ก็ขอดเป็นแบบก้นหอยก็ได้ นี่ค่ะ ห่อแหนมแบบดัดแปลงนะจ๊ะ เราใช้มุมเดียวนะ เมื่อกี้ผักกาดหอมดึงถุงขาดก็ยังใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเราใช้มุมเดียว เราพยายามให้มันไล่ลมมา ให้เนื้อมันมาถึงปลายถุง ถึงไม่ถึงเลยที่เดียวก็ไม่เป็นไรจ้ะ เอามานี่ก็ได้ ค่ะแหนมหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนค่ะ ที่เราพอทำเองได้โดยไม่ต้องซื้อหา ค่ะ ก็ใช้งบน้อยแต่เราก็ได้กินฝีมือของเราเองค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะขออนุญาตเอาหมูบดเข้าช่องฟิตก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเอาผัก คะน้าใบหยิกหรือ grönkål เข้าช่องฟรีซเหมือนกันค่ะแต่จะต้องแพ็คซะก่อนเราจะแยกไว้เวลาเราจะทำแต่ละเมนูมันง่ายค่ะ ลวกแล้วน็อกน้ำเย็นค่ะเขียวสดเหมือนเดิมนะคะเวลาเราเอาออกจากช่องฟรีซค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียงในการถนอมอาหารหรือว่าแปรรูปอาหาร ค่ะเอาไว้กิน ในวันหน้าค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจเสมอมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ God Jul ค่ะ Merry Christmas นะคะโชคค่ะก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะปลอดโรคปลอดภัยค่ะเอาไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า